สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะเนาะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กำลังมาเป็น เอฟ ซี ยายแดงวันนี้ยายแดงพามา ปั่นผลไม้รวมค่ะ อันนี้ ก่อเนาะค่ะเนาะ แล้วก่อแล้วก็ สับปะรด ก็มีผักหลายอย่างค่ะมาดูกันจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวหั่นเดี๋ยวหั่นเนาะค่ะเนาะ นี่สับปะรดค่ะ สับปะรด มันมันมันชิ้นใหญ่หั่นให้มันชิ้นน้อยลงเนาะค่ะเนาะ นี่กอค่ะ หั่นน้อยๆซอยเย็นเจียงปันกระดิบเจียงปัน ฟันเจียงปันพอดีเนาะค่ะเนาะ จ้า เสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ มันมันยายแดงอยู่กับถนนค่ะ บ่แม่นเอาไว้แต่ตำส้มซื้อเนาะค่ะเนาะ ไว้อย่างอื่นนำก็ได้จ้ะ จ้าก็มีกล้วยคือเก่าเนาะค่ะเนาะกล้วย กล้วยน้ำว้า บ้านยายแดงเดินกล้วยอ่องเด้อค่ะเด้อ ยายแดงเอาจากสี่หน่วยค่ะ สี่หน่วยเพราะว่ามันน้อยๆเนาะค่ะเนาะ มัน อยากมาดูตอนปั้นเนาะค่ะเนาะ โอ้มื้อนี้ได้ได้อยู่ประมาณสามแจ่วเนาะค่ะเนาะ ได้อยู่สามแจ่วค่ะ มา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  ชิมกับยายแดงเนาะค่ะผลไม้กับอันผัก ปั่นรวมกันนะจ๊ะ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บค่ะเป็น อะไรก็กินสับปะรดแล้วก็ กอดิบเนาะค่ะเนาะก็เป็นไอเป็นยาระบายนะคะเด้อ เป็นยาระบายดีทุกค่ะเนาะ อ๋อจ้ะกินน้ำกันจ้ะ เดี๋ยวนี้ยายแดงก็กิน ต่อไปเนาะค่ะเนาะ คุยกับพี่น้องจะกัน พี่น้องอย่าลืมทำกินนะค่ะเด้อระบายดีดี ระบายท้องเขานะคะ อย่างมื้อเช้า ระบายท้องค่ะ จ้าอย่าลืมทำกินเนาะค่ะเนาะก็ยายแดงก็ เอามื้อนี้มันมีผักลิเย็นแล้วก็เอา ยายแดงก็แล้วกระเทียมใส่ กระเทียมเป็นลิ้นร้อนค่ะก็เลยเพราะว่าหน้าหนาวเขาต้องกิน ของลิ้นร้อนนำเนาะค่ะ พอดียายแดงบ่มีใบเยาอะไรก็ใบเยาขมิ้นมาใส่ ก็บ่หันมีเนาะค่ะก็เลยเอากระเทียมใส่ก่อนเอาข้องไก่ตัวก่อนนะจ๊ะเนาะ จ้า จ้าอย่าลืม อันใส่เสื้อกันหนาวหลายๆด้วยจะเดินอากาศมันหนาวแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบางม่องน้ำก็บ่ น้ำบ่ลดค่ะ บางม่องน้ำบ่ลดแต่บางม่องหนาวล่ะ ก็อยากให้พี่น้องเรารักษาสุขภาพเนาะค่ะเนาะ จ้ายายแดงก็ห่วงหมดทุกคนเนาะจ้าเนาะอืม ถ้ายายแดงไปบ้านเดี๋ยวฮอดบ้านใครก็ขอโทษขออภัยเสียงดังหลายยายแดงก็ขอโทษเนาะค่ะบ้านยายแดงอยู่กับอันถนนจ้าอยู่กับถนนมันก็เลยเสียงดังเด้เนาะค่ะเนาะ จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงนี่ด้วยจ้า ยายแดงทำคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะคิดบอกจะบอกพี่น้องว่าคิดฮอดพี่น้องหมดทุกคนนะจ้ะเด้อคิดฮอดพี่น้องหมดทุกคน พี่น้อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กลายมาเป็น เอฟ ซี ยายแดงยายแดงก็ ฮักหมดทุกคนเนาะค่ะเนาะ จ้า คนใด ที่ผ่านก็ดีใจนำค่ะคนใดบ่ผ่านก็ ทำต่อไปเนาะค่ะเนาะมัน ยายแดงว่ามันม่วนเด้อค่ะ ในบ่ได้ก็มันม่วนค่ะม่วน พอไปเห็นอันมองใดเป็นตาถ่ายรูปอยู่ก็งามๆได้อยากถ่ายค่ะบางครั้งอัน แบตก็เบิดค่ะ แบตเบิดก็บ่ได้ถ่าย ถ่ายมาแล้วบางครั้งมันก็เต็มเพราะว่าโทรศัพท์รุ่นเก่าค่ะโทรศัพท์รุ่นเก่ามันก็เลยเต็มง่ายเนาะค่ะเนาะ ขอให้พี่น้องหออัน คิดอะไรสมสมปรารถนาทุกคนเนาะค่ะเนาะ สมปรารถนาทุกคน มีแรงสู้กันต่อไปค่ะ จังว่าเนาะค่ะเนาะ ขอให้พี่น้องหอโชคดี หมดทุกคนเนาะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะค่ะเนาะ เวลามันหลายเติบว่าอย่าถึงก็อวยเนาะ จ้ะพี่น้องโชคดี มีความสุขกันทุกคนตอนหน้าเนาะค่ะเนาะ ให้คุณพาคุ้มครองพี่น้องสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า